สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชม โชติพระบ้านๆกลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้ ผมมีพระสมเด็จ มาให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้รับชม และเช่าบูชากันอีกหนึ่งองค์นะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จที่มีการ ใช้นะครับเข้าใจว่าจะมีการถักเชือก ถักเชือกห้อยคอนะครับมีการใช้จน จนเกิดการ สึก สึกนะครับเกิดการสึก เราจะเห็นเป็นองค์พระลายๆอยู่นะครับ ในองค์พระที่เราเห็นนี่ ก็จะเป็นเหมือน พระ วัดเกตชัยโยนะครับเนี่ย พิมพ์วัดเกตชัยโยนะครับ เราจะเห็นลำลายอยู่นะครับจะเห็นหูใบหน้า เกศแล้วก็ วงแขนแล้วก็ลำตัวนะครับ ส่วนฐานนี่เราจะ มีการสึก ไปแล้วนะครับสึกไปแล้ว แต่ท่านผู้ชมพระองค์นี้จะมีความพิเศษตรง เนื้อหานะครับ พิมพ์ทรงเนี่ยเป็นวัดเกต นะครับ แต่เนื้อหานี่เป็น เนื้อหาสมเด็จวัดระฆังเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองมาชมใกล้ๆกันดูนะครับ ว่าทำไมผมถึง บอกว่าเป็นเนื้อหาวัดระฆังนี่ครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องดูนะครับ พระองค์นี้มีการใช้นะครับมีการ น่าจะมีการห้อยคอใช้มาจน พระผิวเปิด สึกแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมที่ผมบอกว่าเนื้อพระนี่เป็น เป็นเนื้อสมเด็จวัดระฆังนะครับ ไม่ใช่วัดเกตนะครับ พิมพ์ทรงเนี่ยเป็นวัดเกต ก็จริงอยู่นะครับ ซึ่งเนื้อพระวัดเกตจะไม่ใช่เนื้อลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม เนื้อวัดเกตจะเป็นเนื้อแก่งแล้วก็ จะไม่ ค่อยพบ มวลสารของ ขององค์พระเท่าไหร่นะครับ ผิดกับองค์นี้นะครับซึ่งเราจะเห็นมีมวลสาร ที่เป็นมวลสารของวัดระฆังเลยนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เม็ดดำเม็ดแดง เนื้อมวลสารที่เราจะพบเจอกันใน พระสมเด็จวัดระฆังที่หลวงปู่โตสร้างนะครับ ผมเข้าใจว่าพระองค์นี้นะครับ กดบล็อกแม่พิมพ์หรือสร้างที่วัดระฆังนะครับ โดยใช้ เนื้อหาของพระวัดระฆังนะครับมานำกด แต่ แต่บล็อกแม่พิมพ์เนี่ยจะเป็นบล็อกแม่พิมพ์ของพระวัดเกต พระวัดเกตองค์นี้น่าจะเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เจ็ดชั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย เราจะเห็นใบหูนะครับหูแล้วก็หน้า แล้วก็ลำตัวแล้วก็วงแขนนะท่านผู้ชม อันนี้เป็น เป็นลักษณะของพระวัดเกตอยู่แล้วนะครับ แต่เนื้อหานี้เป็น พระสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับนี่เนื้อวัดระฆัง ผมก็เลยมีความ เข้าใจว่าหลวงปู่น่าจะนำพิมพ์ พิมพ์ของวัดเกตเนี่ย มากดเป็นวัดระฆังก็น่าจะมีนะครับ น่าจะมีเพราะวัดเกตส่วนใหญ่เนื้อจะไม่ใช่ลักษณะนี้นะครับ เนื้อวัดเกตจะ แทบจะไม่ค่อยมีมวลสารเลยนะครับ กับองค์นี้นะครับ มวลสารนี่คือวัดระฆังเลยนะครับ มวลสารวัดระฆังมีให้เราได้พบเจอเลยนะครับนี่ ก็คือ พระองค์นี้น่าจะมีการ ห้อยคอด้วยการถักเชือกหรือ ถักลวดอะไรก็แล้วแต่ผมเข้าใจว่าจะเป็นเชือกมากกว่านะครับ เพราะพระมี มีการแขวนจน จนแบบบางเลยนะครับเนี่ย นี่คือด้านข้างนะครับ ที่ผมบอกว่าใช้แขวนหมายถึงว่า พระจะมีการโดน สัมผัสกับผิวหนังนะครับสัมผัสกับผิวหนัง มีการสึก พระลักษณะนี้ไม่ใช่ฝนนะครับถ้าฝนเขาจะมีร่องรอยของการฝนนะครับ อันนี้เหมือนกับแฝนคอเหมือนกับเราแฝนเหรียญนะครับเหมือนห้อยเหรียญไม่ได้เลี่ยม เขาก็จะมนมนมนไปเรื่อยๆนะครับ มนไปตามระยะเวลาที่สัมผัสกับผิวเนื้อผิว เนื้อของเรานะครับ นี่คือเนื้อด้านหลังนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ที่ผมบอกว่าเป็นเนื้อวัดระฆังเนี่ย ท่านผู้ชมก็ลองชมตามไปเลยนะครับ เพราะวัดเกตจะไม่ใช่เนื้อนี้แน่นอน หลายๆท่านก็น่าจะผ่านตาวัดเกตมานะครับ พระองค์นี้ผม ก็เลย นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ได้เช่าบูชากันนะครับ ท่านได้เนื้อไปอย่างนี้ครับเนื้อวัดระฆังเต็มๆนะครับ ท่านไม่ต้องไปซีเรียสเรื่อง เรื่องแม่พิมพ์หรือองค์พระนะครับ เพราะองค์พระก็เป็นวัดเกตเจ็ดชั้นอยู่แล้วนะครับพิมพ์นิยม แต่เพียงแต่ว่ามีการ นำพระไปสวมใส่นะครับห้อยคอ จนพระเกิดการสึกนะครับ เนื้อนี่เขาจะเป็นเนื้อแบบ ค่อนข้างจะแก่งเลยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นจะไปถักเชือกคงจะ หักไปแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหนึกแก่งนะครับ หนึกแก่ง แต่มีมวลสารวัดระฆัง ค่อนข้าง ครบสูตรเลยนะครับเนี่ย ท่านส่องไปเรื่อยๆนะครับท่านจะเห็น เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม เพราะวัดเกตจะไม่ใช่เนื้อนี้นะครับ ได้เนื้อวัดระฆัง ห้อยคอก็ได้พุทธคุณเต็มๆแล้วนะครับ ก็เป็นพระของหลวงปู่โตสร้างทั้งสองวัดแล้วนะครับ วัดเกตวัดระฆังวัดบางขุนพรหมนี่หลวงปู่ก็อธิษฐานจิต ในผงพุทธคุณนะครับในองค์พระ นี่ครับท่านผู้ชม เนื้อนี้ไม่ใช่วัดเกตแน่นอนนะครับ เนื้อนี้คือเนื้อวัดระฆังเลยนะครับเนี่ย เรียกว่าเอาไป สวมใส่ใช้จนแบบเนื้อพระ สึกก่อนสึกไปตาม ระยะเวลาที่สัมผัสกับเนื้อนะครับกับเนื้อของ ของผู้ใช้นะครับ สวยงามครับนี่ครับ เม็ดขาวนะครับผงพุทธคุณหลวงปู่โตก็มีนะครับผงวิเศษทั้งห้า มาครบครับ องค์นี้ องค์นี้เนื้อมาเลยนะครับเนื้อ พิมพ์ก็เป็นพิมพ์วัดเกต เนื้อวัดระฆัง ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับเนื้อนี้ ครับ ก็เป็นพระ สมเด็จ พิมพ์วัดเกตนะครับพิมพ์วัดเกต พิมพ์วัดเกต แต่เนื้อหานี่พระเป็นพระวัดระฆังนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เนื้อหานี่เป็นพระวัดระฆังเลยนะครับ เม็ดมวลสารผงวิเศษทั้งห้าของหลวงปู่ มาครบครับ มาครบ ด้านข้างนะครับท่านผู้ชม เราชมกันแบบใกล้ๆเลยนะครับ เหมือนท่านผู้ชมส่องเองนะครับ นี่คือพระ พิมพ์วัดเกต เนื้อวัดระฆัง หลวงปู่โต สร้างและทันนะครับเสก พระหลวงปู่ ที่ทันหลวงปู่สร้างและเสกนะครับ ต้องมีฤทธิ์มีเดชนะครับ มีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ มีอำนาจมีบารมี ปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัยนะครับ ในด้านเมตตามหานิยม นะครับ เมตตามหานิยม ความเจริญความก้าวหน้านะครับ หน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความเมตตานะครับ แค่เนื้อ หลวงปู่นี่ก็ เหมือนท่านได้วัดระฆัง แท้ๆไปโอบไปองค์นึงนะครับ ไปห้อยคอ พุทธคุณ ได้ทั้งสอง นะครับเนื้อวัดระฆัง พิมพ์วัดเกต มาครบครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรนี่นะครับ โชติพระบ้านๆนะครับ จะมีพระ สมเด็จและพระ หลายๆเกจิอาจารย์มาให้ท่านผู้ชม ได้ติดตามเช่าหาและบูชากันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ